ผมนี่ก็เช้าแล้วเนาะ กี่ตะวันก็แดงโล่แล้วกี่เอ้ย ตอนเช้าๆงี้ก็ นี่ครับผมจะหมานไม่หมานครับ มาดูกันครับรอบเช้าเนาะว่าจะมีตัวไม่มีตัวนะครับเนาะ ครับป่าบัวนี่แหละครับ ไปครับไปกันเลยครับ นี่ครับผมคันนี้มีอาการครับ นี่ครับปลาเล็กเอลี่เลยครับนี่ครับเห็นสายเบ็ดด้วยครับ นี่เห็นสายเบ็ดผมนี่ มาลุ้นกันครับผมจะมีตัวไม่มีตัวนะครับเนาะ นี่ครับไม่บนมัดจุ่มเลยครับนี่ อย่างนี้ครับ มีรุ่นแล้วครับมี รุ่นครับ ขอโทษขอไปทีเด้อ มือเดียวนะ หมูกันก็ดูฝั่งนู้น แบ่งแยกกันดูครับ โอ้โหครับนี่ครับ ชนครับผม ชนครับไอชนครับ นี่ครับชนครับ ละ เอาดู แกเชือกไม่ได้มือเดียว
ไหลนี่
ไปชน เนี่ย
นาย เล่นเขียดคักเนาะ
นี่ครับ ชนครับ คอไปครับไปกันเรื่อยๆครับ นี่ดูตอนเช้าๆดู นี่ครับฟองขึ้นเต็มเลยครับ ฟองไอ้ ไป ถึงต้องใส่ใช่ไหมเต็มเมื่อคืนนี่ต้องใส่กันนี่ใช่ด็อกอยู่นู่น นี่ครับฟองครับตอนเช้าครับ นู่นข้างหน้านะ
นี่นะ
รอยมันเหล็กเมื่อคืนนี่จึงสงสัยตรงนี้เนี่ย แต่คือไม่เห็นบ่นมัด ใช่ครับนี่ครับไม่เช้าจ้ะ นี่ครับ
นี่เอาเนี่ย เบ็ด
ไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวมี ตอนไหนมีอาการเดี๋ยวจะได้ถ่ายดูเนาะ ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าๆฟ้าครับ มีอาการใช่ไหมครับกันเนี่ยโอ้โหดู โล่งๆเลยครับน้ำเชียงตุ่มครับนี่ครับ มันลุ้นกันครับผมจะมีตัวไหมครับ โอ้ครับโอ้มีครับมีครับ ปลาช่อนครับปลาคอครับหมานครับหมานครับ นี่ครับเต็มสองครับเช้านี้ครับ ปลาช่อนครับประเดิมล้านด้วยปลาช่อนครับ ประเดิมล้านด้วยปลาช่อนดูครับจะหมานไหมครับปลาช่อน จะมีปลาไหลหรือไม่ เช้านี้ ไปเรื่อยๆครับนี่ครับน้ำขึ้นลึมๆกำลังที่สวยเลยครับเนี่ย เป็ดคันน้องงี้เนาะ
ไหลไหลได้
เป็ดคัน ขอโทษขออภัยที่ มือไม่นิ่งนะครับโทรศัพท์ครับ ไปกันเรื่อยๆครับ นี่ครับมีรุ่นนี้แล้วครับสายยึกยักยึกยักนั่น ครับมารุ่นกันครับผม นั่นนั่นนะอ๋อ ปลาช่อนจริงๆด้วยครับมาเดิมน่านปลาช่อน นี่ครับ เอา ไปเลยครับ <laughs> เดิมน่านนะครับพี่น้องไปเลย ไปครับไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเราในวันค่ำนะครับ นี่ครับน้ำไหลครับ เช้า ไปดูปลากันครับ ยินเสียงปลา
โอ้รอยรุด ก่อนหิน
รุดเลย นี่ครับ น้ำไหล นี่ลูกปลาน้อย เต็มเลยครับนี่ เสียงปลามันอยู่ในนี้ครับนี่ นี่ครับ นี่น้ำไหลมานี่ครับโอ้น่ามีปลาขึ้นมาเนาะ มาดูปลาครับ ไม่ขึ้นครับปลา นี่ครับ น้ำไหลครับ มีตัวไหมครับ เอาละครับกำลังตามครับมีรุ่นครับมีรุ่นครับ มีรุ่นอ้าวครับปลาไหลครับมาแล้วครับปลาไหลครับ นี่ครับ เช้านี้ยังพอมีตัวครับ นี่ครับหมานครับหมาน โดยน้ำมันลงตรงนี้แล้วเนาะน้ำแดงเนาะมันก็ได้ขุ่นแค่ตรงนี้ มันยังไม่ลงเท วันนี้มีรุ่นครับ นี่ครับหากินครับ คันนี้ทำไมเหมือนมีอาการ ฮะ
การนักเลยสิ
มีอาการในคันเนี่ย รูปๆอย่างนี้
การนักเลยเร็ว
ใช่ไหม
การนัก
เอาครับมีรุ่นอีกแล้วครับ มีรุ่นครับมีรุ่นครับอย่างเงี้ย แต่ว่าอาการหนักจังเลยครับ มาคอยดูครับ อาการแบบนี้ พันปุ่มๆอย่างงี้นี่ มีอาการครับ ออกปากนะครับโวเลยครับ งาน นี่อาการจริงครับผม อาการนี่ครับอาการนี่ อาการน่าเป็นห่วงไหม อาการนี่ นี่ครับ มาอีกแล้วครับอาการนี่ครับ หมานครับ นี่ครับ เช้านี้ก็ยังเห็นครับปลาไหลปลาช่อนเนาะ นี่ครับ มีอาการอีกแล้วครับ มีอาการอีกแล้วครับ นี่ ไปกันเรื่อยๆครับ นี่
หางกุดที่แก อาการนะ
มันเด
ว่ากู เสริมนี่ไว้นะ ว่ากูเดินไปดัก
เอานุ่นเอานุ่นเอานุ่น นู่น
ล็อกนึงนะ
อีกรอบนึง เกิดอาการหลงนิดหน่อยครับ เช้าครับ ไม่ได้ถอนครับ นี่ครับปลาน้อยก็ขึ้นครับน้ำแมบน้ำแมบน้ำแมบเนาะ นี่มีอาการครับถ้าเกิดตัวไหนได้ก้มนี่ มีอาการเลยครับ
การน่าเป็นห่วงว่า
มีอาการอีกแล้วครับ
นะ คิดเฉย
นี่ครับ <laughs> ครับ เกือบหลงครับ มีอาการครับมาเรื่อยๆครับ
ต้มหมอปลา
นี่ครับ นี่ครับเหมือนมาหมอบครับกันนี่
ได้ดอก
ไม่ใช่ครับ ไปครับ อันไหนมีอาการ รอแป๊บ เดี๋ยวจะตามให้ดู
มันมีที่ล็อกมองมาแล้วทีเนี่ย งานที่สอง
ดึงไหม ไอ้น้ำตรงนี้เชิงใสครับตรงนี้ครับ มาเรื่อยๆครับ นี่ครับกันที่ดึงครับไหลเข่งเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ดึงนี้แล้วครับ มีตัวไหมครับ คอยดูกันครับ เอาแล้วครับก้มแล้วครับ ก้มแล้วก้มแล้ว นี่ครับนี่ครับกำลังตามปลาวิธีตามปลานี่ครับอย่างผมก็จะตามประมาณนี้นะครับ ก็จะดึงสายดูก่อนเนาะว่าอยู่ช่วงไหนครับจะได้ตามถูกครับ จะไม่ต้องเสียเวลาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะมีตัวไม่มีตัวเนาะ นี่ครับก้มนี่ครับ ก้มหนาบางทีเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะครับบางที มาลุ้นด้วยกันครับ ลุ้นกันครับ นั่นมีตัวครับผม
CF
ใส่ CF ครับใส่ฟักคูณครับนี่ครับ ใส่นี่ใส่ฟักคูณครับเช้าๆนี่ก็ยังเห็นเรื่อยครับ เช้านี้
ร้อยร้อยหมดดึงทุกคันเลยนี่ใช่ป่ะ
มีเรื่อยๆครับ ไปแต่ว่าบางทีปลาน้อยเนาะ
นั่นเลย
ไปดึงไม่พันเป็นเกลียวไงนะ
มีคันนี้ก็น่าจะติดอยู่เพราะ
คันนี้ก็ดึง
ถ้าเป็นเบ็ดเก่าไม่ต้องรุ่นดอก นี่ว่าเป็นเบ็ดใหม่
เบ็ดใหม่พอนั่นหน่อย
โอ้ไม่ติดเลยที
พลาดครับมันคันนี้ครับ มีอาการครับอาการพลาดครับ
ว่าคันนี้เนี่ยอาการหนักน่ะ
ไหนครับ
นี่น่ะ
นี่คันนี้ดึงเข้าไปข้างในเลยครับนี่ครับ ไม่ดึงเข้าไปข้างในเลยครับ มีอาการครับอาการหนักครับตรงนี้ มาดูกันครับมาคอยลุ้นกันครับผม
กูมัดอันนี้น้อยแต่นี้
มันก็
มัดบวชมัดน้อยนะ
ไม่ นั่นดอกพูดถึงมันก็ ดึงเนาะมันก็ดึงเข่งขนาดนู้นครับ
รู้ว่าการ
นู่นครับนู่นครับอยู่นู่นครับไม่ดึงไปยังไกลเลยครับ ไม่ครับดึงไปเป็น
หนึ่งตัวตุ้ย
หวาเลยครับ
โอ้ใหญ่เลยเฮ้ย
อาการน่าเป็นห่วงครับ
บุญ
คิดว่าน่าจะ ใช่ครับตัวนี้ นู่นเนาะครับมุดป่าเลยครับหัวหมุนป่าเลยครับ
โอ้ยเฮียเบ็ดข้อมือเลย
โอ้ดึงไม่อยู่ครับอย่างงี้
โอ้ย
พลาดครับนี่ครับรอยรุดครับเนี่ย พันเป็นเกลียวเลยครับเนี่ยปลาไหลครับอย่างงี้ครับ นี่ดึงไป เป็นวาเลยครับ
น่าพลาดน้องเผยล่ะ
ไม่น่าพลาดเลย นะครับไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเราอยู่วันยังค่ำหรอครับ
อะไร
มีอาการไหมครับ นี่ครับมีอาการครับ มาลุ้นกันเนาะ มันเป็นต้นอ้อนะครับนี่ครับนี่ก็ดึงไปไกลเลยครับนี่ครับ
นิดนึงเลย
เอาครับเอามีรุ่นแล้วครับ
เออ
มีรุ่นอยู่ครับ นี่ครับ เฮ้ไส้ครับตัวนี้ครับ เมื่อคืนนี่เปลี่ยนเหยื่อไว้ครับ เช้ามาก็มีอาการเลยครับนี่ครับ
อันนี้มันหนาเนาะ
นี่ครับ
หนาตาคัก เหี้ย
แสดงโอ้อย่างนี้แสดงว่า ไม่มีอาการครับ นี่ครับอาการครับมานะครับมีแต่ไส้ใหญ่เลยครับตอนเช้าครับ มาเลยครับ เรียกว่าถ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยจึงจะคือกว่าเด้
แย่ทิศกันนี่
เดี๋ยวก้มอีกแล้วครับ เดี๋ยวก้มนะครับ
โอ้ยปลาไหลน้อยเอ้ย
เดี๋ยวก้มเราเป็น ไหลน้อยกับปลาไหลดูดิ เดี๋ยวก้มก็มีรุ่นนะครับ
ติดไหมเหรอ
เดี๋ยวก้มก็มีรุ่น
ดึงมาไปนี่มันไม่ค่อยอยากติดเลย เป็นแบบไหนของมัน เกาะแบบแก๊กแก๊กแก๊กน่ะน่ะ
แต่เป็นขยักขยักเนี่ยติดเด้
โอ้ย
นั่น
ใส่น้ำซ้ำไอ้เหี้ยเอ้ย
เห็นไหมเรา เมย์หาว่านะ
ผากเอ้ยว่ะ
นี่จะประมาทไปนะนี่ครับสวยๆเลยครับเม
มาตรงนี้เลย
รุ่นนี้จะหาว่านี่ หน่วยตัวไหนรุ่นนี้เกี่ยวว่า เฮ้ย
เล่นเขียดกูเด้ นี่ลองใส่เขียดไป
อ่ะ นี่ครับ นี่ครับมีไตเขียดด้วยครับ
เขียดอย่างเงี้ย
นี่ครับ นี่ครับโมไซค์ดูเลยครับอยู่ริมเป็นทางนี้ครับเนาะ ดักริมครับนี่ครับ อะไรข้างหน้าเลย หุ่นเลยฟากต้นสะเดานู่นเลย นี่ครับ สองคันแล้วตอนนี้ ดูครับผมมีอาการไหม นั่นครับมีอาการอีกแล้วครับ มีอาการครับมีอาการครับ ก้มหน้ากระไดรุ่นเลยแหละครับ นี่ครับมีอาการครับ ดึงลงลึกด้วยครับ ดึงลงลึกพร้อมครับ
ไปไหนแล้วเฮ้ย กลับมาหม่องเก่านี่
ระวังนี่นะ ระวังไอ้หนามนะ
นี่กลับมาหม่องเก่าอีก
โอ้
ว้า
มาตายทางมาตายลังไหม นั่น มาตายลังครับ นี่ดึงลงไป ดึงไปน้ำดึงไปลึก วนกลับมาบนกวดกระมอง นี่หมานครับหมานครับเช้านี้มีตัวครับ นี่ครับ ใส่นี่ครับใส่ฟักคูณเลยแล้วครับนี่ครับ นี่ครับผ่าน
กำลังเล็กน้อยกำลังลองกิน
มีอาการไหมข้างหน้า
มีอาการดี
นั่นมีอาการอีกแล้วครับ นี่ครับ
ว่าใช่นะ เบ็ดใหม่ๆมันดึงไม่ค่อยพลาดอะสิ ถ้ามัน
เม่นแล้วเบ็ดใหม่มันก็ยังคมอยู่เลยเนาะ
ไม่ได้ดึงเนี่ย นั่นดิ ลองเป็นเบ็ดเก่าทิ้งเนี่ย
มีอาการครับนี่ครับดึงเข้ามา ถ้าอย่างนี้มีอาการครับ
โอ้ โอ้ยตามมือกูเร็ว
โอ้ครับพลาดแล้วครับ อุตส่าห์ว่าจะ มีอาการแบบตัวนี้สักหน่อยเนาะ ไปครับ
มันน้ำเขาปล่อย มันจุบ มันต้องหาให้ทันจังหวะเนาะ
แม่น จังหวะทบจังหวะจังหวะ
ถ้าไม่ทบจังหวะไม่ได้จะทางว่า
โอ้เสียงปลาตีอยู่นู่นครับ
เฮ้ย คือไหมนี่
ดึงไหม
โอ้ย ไม่ลอยลอยลอยมาจะหรอ
นะ มีอาการอะไรก้มก็เป็นอย่างนี้เลยครับนี่ สวยเลยครับ ไหลครับ
เขาได้เรียมอยู่ด้วยเนาะ
พอได้เลี่ยมพอได้เลี่ยม
ถืออยู่
ไปครับไปเรื่อยๆสะสมแต้มครับ เดินเข้าไปไกลต้นไม้ไหลนะ
แต่ลำ
ระวังเต้นน้ำอันเดียวอันนึง อันน่ะต้นขี้เล็กนะ
ใจพวกปวดโคนตอนนั้นไปไหน น่ามาพัวพันเลยนะ
เห็นไหม นี่นะสายเบ็ด มัดไว้นะ แม่ดึงหรือไงนะ
บอกแล้วนี่ของใหญ่นี่
นี่นี่นี่ นี่ครับเอาครับมีแล้วครับได้ก้มอีกแล้วครับ
ของใหญ่แน่
เข่งเปียเลยครับ นี่ครับ มาลุ้นกันครับผม
ตามที่ออกอยู่หนาท่อนี่เลย
มาลุ้นกัน
โอ้ไม่ใหญ่ทุกที
โอ้มันใหญ่
เขี่ย
ไม่เป็นไรขอให้มีตัวครับ
เขี่ยหมดเลยเนาะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ
โอ้ คอหม้อขาดเลยกู
ไม่ใหญ่แต่ ไม่ใหญ่แต่ก็มีตัวครับ
น่ะ
<laughs>
พันละของน่ะ
ขอคิวเลยครับ
โอ้ย ตัดเด้
นี่ครับมีตัวครับ
มาควานฉี่หยด
นี่ครับ วางไว้ก่อนครับ นี่ครับสองแต้ม
น้ำแดงเลย
ข้างหน้าข้างหน้านู่น
นี่รักไงคิด
ลองน้ำงี้เลย
ว่าที่น้ำมันแดงขึ้นเนี่ย หมูนั่นมาใส่ไม่ค่อยคิดหรอก
มีอาการไหมเนาะครับเนี่ย ถ้าดึงก็มีรุ่นเลยแล้วครับ
นี่ก็อาจจะมีรุ่นด้วยนี่
นี่ครับเอาแล้วครับได้ก้มอีกแล้วครับ
ดึงจนหย่อนนะเฮ้ย CF น่ะ
<laughs>
ถ้าไปไงก็ มีรอดตีนี่หรอวะ
นี่ครับ ดึงก็พอได้รุ่นแล้วครับ พอได้ให้เพื่อนๆรุ่นกันเนาะรุ่นตามครับ จะเล็กจะใหญ่ก็ ขอให้ถ้าอยู่ครับขอให้ถ้าได้ สะสมแต้มไปเรื่อยครับ
เอ้ยจูเฮ้ย
งานครับ
CF มันเลย
อยู่ครับไม่เป็นไรครับขอให้มีแต้มครับ
มันดึงขึ้นมาหาตีนเลยเนาะ
เพราะว่าตรงนี้น้ำแดงเนาะครับเนาะนี่ ตรงนี้น้ำแดง
ตัวไม่ใหญ่
ไม่เป็นไรครับรุ่นฟักคูนนี่แหละครับกำลังขัวเลยแหละครับ
นั่น
นี่
ปลายิ่งกุ้ง
รุ่นฟักคูนครับ ฟักคูนน้อยนะครับไม่ใช่ฟักคูนใหญ่ครับ นี่ตรงนี้
เราโป้มือวันนี้
โอ้มือ
พอเวลาไปต้มแล้วมันเห็นเหลือมัน เนี่ย
เนี่ยมีอาการอีกแล้วครับอ๋อครับได้รุ่นครับรุ่นกันยาวๆเลยครับตรงนี้ครับ3
จริงดิ
คัน 2 คัน 3 คันครับส่วนเลยครับ
ปลามันขึ้นน้ำเดี๋ยว อะไรน้อยเลยแต่ว่า เกิดว่าลองตีถีบเปียหลงว่ะ
น้ำขึ้น นั่น นี่ครับไฟนี่ครับ
ไงเมื่อดอกดูหนองดูทุ่ง
มันเป็นป่าเหนีเนาะครับเนาะป่าเหนีป่าบัวครับ ทีนี้น้ำขึ้นมานะครับเห็นไหมครับยอด ทูบนะครับเห็นไหมมันขึ้นมาเยอะเลยครับ
ใครมีปัญญาหากินกันนั่นแหละ
นี่ครับยังหากินสไตล์หนึ่งพากินก็ประมาณนี้แหละครับ
โอ้โอ้ย
โอ้ไม่อยู่ครับ
เล่นมือ
ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดี เนี่ยเตียนลามครับระวังไหนละไปใกล้ๆนะเฮ้ย ออกมานี่ ออกมาตัวไม่มีแล้วคนนั้นน่ะ มันหัวมึงน่ะเห็นไหมนั่น
ว่ามันคืนแล้วตอดตูดปัก
นี่ นั่นน่ะ
ไหน จริงๆทุกคันเลยเด็ดติด
นี่ครับลองครับมีรุ่นครับมีรุ่นแล้วครับ
นั่นน่ะ
ดึงเข้าเหมือนดึงเข้ามาดูดิ ดึงขึ้นมานะโคกเลยครับ น้ำมันยุบครับ
โอ้นั่นน่ะตัวปลาเห็นไหมน่ะ
นั่นนี่ เห็นไหมครับประมาทครับ น้ำมันยุบหนี ปลาครับนี่ครับ
ใหญ่กับปลาเก่าเลย
ใส่ฟักคูนเลยครับนี่ครับ
ได้เลี้ยงไว้เนาะ
มาแล้วเอานั่นเอามาแล้ว
เห็นแล้วนี่ตัวใหญ่นี่
เห็นแล้วตัวใหญ่ ไปกันครับ ตรงนี้คันหนึ่งครับ
ใครก็ไม่เห็นเหลือนะ เมื่อ
กินดีครับอะไรบ้านเรา
โอ้หนาพับ ไม่คิดเลย พอเริ่ม
ครับ ใส่ฟักคูณครับใส่ฟักคูณ มาครับเดี๋ยวไปรวมครับเช้านี้เดี๋ยวไปรวมครับ ผมครับผม ผมครับตอนเช้านี่ครับ นี่ครับ เช้าครับ สวยครับปลาไหลครับ
บ่รถคือหากินคักน้อยเนาะ
อืม
<laughs> หากินบ่ขาดหมดนี่
บัวขาดครับ นี่ครับ
หาก็ไม่ได้เด้เนาะ
นี่ครับสวยๆเลยครับ ไหลครับปลาช่อน เช้านี้ก็มีตัวครับผม ถึงไส้จะขนาดนี้ครับไส้ฟักคูณ แต่ก็ยังมีตัวครับ นี่ครับ ใหญ่ๆก็มีครับ
โอ้ยทำนี่แหล้วกินอร่อย แต่หลายก็ดูแข็งเด้
นี่ครับผม นี่ครับเช้านี้ครับผม ไงก็ เช้านี้ครับไงก็ขอ จบคลิปเท่านี้นะครับ ฝากติดตามนะครับผมหนึ่งพากินครับ